ขณะนี้9 นาฬิกานะครับ 9:39 นาทีนะครับ 9:39 นาที นะครับจุดนี้ญาติธรรมเยอะมากนะครับ
นี่ร้านนี่ร้านเอ๊ะเอาหัวไป เอาหัวไปข้อนี่
<laughs> สาธุครับผม <laughs> ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ พี่วางโทรศัพท์ก่อนเด้อแล้วไปต่อข้างหน้าได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บโทรศัพท์แล้วไปนั่งใหม่ได้เลยพี่เด้อ พี่วางโทรศัพท์ลงเด้อวางโทรศัพท์แล้วไปต่อข้างหน้าใหม่ได้ ลอตเตอรี่เก็บนะครับเนาะ วางโทรศัพท์แล้วไปนั่งรอข้างหน้าได้นะครับ ถ้าเราถือโทรศัพท์ไว้หลวงตาจะไม่เคาะหัวให้นะครับ
เอานมให้น้องเลยเอานมให้น้องเลย
พี่ไม่บอกหลวงตาว่าหัวตัวเล็กเป็นแผลท่านนึกว่าจะใส่หมวก
หลวงตาครับ
สาธุสาธุครับ เอาล้มแล้วทางนั้น <laughs> ด้านหลังล้มแล้วนะครับ 2-1คนไหนพี่
อันนี้
รับเลยพี่รับให้คนท้องเลยนี่คนท้องนี่ตรงนี้แหละครับ เป็นมงคลของหลวงตานะครับสาธุครับผมสำหรับคนท้องนะครับ น้ำวางลงได้เลยนะครับ
ถ้าถือโทรศัพท์หลวงตาไปก็ให้ครับไปต่อฝั่งนู้นเลยครับ ไปต่อฝั่งนู้นเลยครับ
ไปต่อข้างหน้าได้ใหม่นะครับเนาะคนไหนถือโทรศัพท์ไปต่อข้างหน้าได้ใหม่นะครับ มือถือวางลงนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเช้าที่นี่นะครับ พักเท้าหรือว่าพักห้องน้ำนะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนเห็น อาจารย์ท่านบอกว่าจะให้พักเท้าครับผมแต่ว่าหลวงตาท่านว่าจะ เร่งเดินนะครับก็ไม่รู้ว่าท่านจะเข้าห้องน้ำเฉยๆหรือว่าเดินต่อนะครับ
วางไว้เลยครับวางไว้เลยเดี๋ยวจะมีที่มาเก็บครับวางไว้เลย
นะครับพี่น้องเราเยอะมากครับจุดนี้ญาติธรรมครับ ครับวางโทรศัพท์นะครับเนาะวางโทรศัพท์พนมมือนะครับ
ตาเขาไว้วางได้เลยครับ ตาเขาแล้ววางได้เลยครับที่นำไปบริจาคต่อนะครับ
สาธุครับผม
นี่เด้นี่เด้ตามรำทิ้ง โอ้ยนี่เด้โอ้ยหันหน้ามาหาคนนี้นี่เด้
สวัสดีครับผม
พวงมาลัยเก็บไปบูชาเลยจ้ะ
พวงมาลัยเก็บไว้ได้คุณแม่เด้อ
นมวางไปเลยครับยาย
พวงมาลัยเก็บไว้นะครับคุณแม่ส่วนที่เหลือก็วางไว้นะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับให้นะครับ นะครับคือบรรยากาศนะครับเนาะ ที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชม เป็นโรงโม้ปูนนะครับโรงโม้ปูน นะครับ
อันนั้นได้บ่นั้นได้บ่ครับยก
ยกได้ยกไว้รอนะครับด้านหน้านะครับ โอ้จุดนี้ญาติธรรมของเราเยอะมากนะครับ
มือถือไปต่อนู่นเลยครับวางมือถือ
ต้องวางมือถือแล้วพี่เด้อวางมือถือแล้วไปรอข้างหน้าครับ นะครับตอนนี้ สวัสดีครับผมหมวดต้อยครับไป เอารถจอดไปใส่ ฮะ บอ ตอนนี้ ดีครับ
ใช่หน้าคล้ายกัน ตอนนี้มนต์เข้าบ้านครับ
ครับก็ช่วงเช้านี้หลวงตาท่านก็จะได้พักนะครับ พักซื่อๆคือว่า พักเลยเนาะ
ยังไม่พักเที่ยง
พักเช้าช่วงเช้านะครับ พักเท้าช่วงเช้า
ว่าพักพูดไทยกับพักซี
<laughs> นะครับที่โรงโม้ปูนนะครับเนาะ พักเท้า ช่วงเช้านะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศด้านใน นะครับ พักเท้าช่วงเช้า นะครับ พี่น้องเราเยอะมากนะครับเนาะ นะครับนี่คือ บรรยากาศนะครับด้านนอกนะครับหลังจากที่หลวงตาท่านธุดงค์เข้าไปได้ ท่านได้พักแล้วนะครับ
วันนี้ท่านเดินไปถึงเขาชนกันไหมคะ วันนี้ท่านเดินถึงเขาชนกันไหม
ไม่แน่ใจพี่จากนี้ไปประมาณกี่โล
โอ้หลายโลอยู่ค่ะเยอะประมาณ 20-30 โล
โหไม่ถึงครับไม่ถึง
แล้วท่านจะจำวัดไหน
ผมยังตอบไม่ได้นะครับที่จังหวัดเนาะต้องรอชมไปเรื่อยก่อนเพราะว่าขึ้นอยู่กับหลวงตานะครับติดตามทางไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะแจ้งไปเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับที่ ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมนะครับของเรา รับชมนะครับ พี่น้องเราเยอะมากครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ